ที่นี่ไร่ชาหมู่บ้านรักไทยนะคะ
สวัส สวัสดีเจ้า วันนี้มาแอ่วไร่ชา ชาไทยที่หมู่บ้านรักไทยนะเจ้าเนาะ วันนี้เก็บภาพให้ดูเนาะ ไร่ชา ไร่ชาที่หมู่บ้านรักไทย ชากำลังงามเจ้า ชางาม
ลงไปก่อนนะดา
วันนี้ปานีมาแอ่วกระทัว รถตู้มาส่องกัน กันละ แปดคน นั่งสบายสบายเจ้า มาที่แม่ฮ่องสอนเนาะ จากลำปางมาที่แม่ฮ่องสอน ค่าทัวร์สี่พันแปด ค่า รถค่าที่พักอาหารบางมื้อ พร้อม
นั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละ